ก็บ่บอกว่ามุมนี้ได้เนาะ
ของข่อยบ่
แม่น
ของข่อยบ่
บ่แม่น
บ่ นี่ยังล่ะ หนังหยาดจุมึง มึงย่านบ่
โอ้ยอย่าว่าสำบายเถาะ ทำงานหนักทำงานหนัก ไม่ใช่ว่าสำบายเถาะน้องตัว เฮ็ดงานหนักเลยนี่ แต่ว่าคันจ้างเขาเจ้าจักสิจ้างจั่งใดนั่นนะ มันพอกระเทิน ก็เลยเดี๋ยวไปเฮ็ด ที่จริงอะเพิ่นบ่ให้เฮ็ดดอก รอตัวว่านี่ล่ะ รอตัวว่าไปถ่ายคลิปนี่ล่ะ <laughs> ก็ไปถ่ายอีหลี ที่จริงเพิ่นคือสิ
จ้าจ้า
ขาหมูเลยขาหมูเลย
ซอยบักข้อน้ำ